สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง REACTION ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา REACTION ตัวอย่างกับอาตมาฟ้าผ่า หนังตลกสายฮาเรื่องล่าสุดนะครับของ Workpoint Entertainment ร่วมทุนกันระหว่างบริษัท ที แอนด์ บี Global Media และก็บริษัทระลึกโปรดักชั่นจำกัดนะครับผมโหลงทุนสร้างหลากหลายค่ายเลยทีเดียว อ๋อกับลืมไปครับ เรื่องนี้เนี่ยจะจำหน่ายโดยบริษัท M Picture เรื่องนี้ก็จะแตกต่างจากเรื่องอะไรนะที่เป็นสเพนสเพนนะ <laughs> เรื่องนั้นนะก็จะฉายแค่เฉพาะเครือของเขานะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการร่วมทุนระหว่างสามบริษัท เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดูเรื่องนี้กันอย่างทั่วประเทศเลยนะครับ เรื่องนี้ ย้ำไว้เลย mood and tone เนี่ยมันต้องฮาอยู่แล้วแหละ แต่ไม่รู้จะทำให้ผมแบบขำได้ไหม อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ไปชมพร้อมๆกับผมกันนะครับ กับอาตมาฟ้าผ่าตัวอย่างเต็มครับเพลง
พระจืดกำลังมีเคราะห์ใหญ่
หลวงพี่ทำไมนี่หลวงพ่อ
หมอผีคนนี้เขาชื่อปักเป้า
ปักเป้า
ชาตินี้เขาสร้างกรรมอะไรไว้อะพระจืดจะเป็นผู้รับบาปกรรมนั้นแทน
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแพะรับบาปชัดๆ
ผิด เขาเรียกว่า พระรับบาป
จะมีวิธีไหนช่วยพระจืดได้บ้างครับหลวงพ่อ
ต้องไปพาเข้ามาที่นี่เพื่อปลดกรรม
หามึงคนเดียวเลยเนี่ย
มีลิงด้วย
เสียงกา เสียงกาดำร้องทักเวลานี้บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า
แมวดำ
แมวดำผ่านหน้าพาโชคร้ายค้างคาวฝูงค้างคาวบินมาหน้าใจหาย
นกกาเหว่า
กาเหว่าตาแดงน้ำแห้งก็ตายว้ายทุยลุย ไอ้เฮียนี่ก็ร้องจริงๆเชียว
จวงอ่ะเป็นรักแท้ของพี่รักแท้ที่พี่จะต้องดูแลให้ได้
รักน้องพี่อย่าหยอด ให้เข้ามากอดเลยได้ไหม
จริงหรือไม่อ่ะ พวกมึงสองคนไปเปิดโรงแรมมันเถอะพี่ ว้าวพี่ยังบ่นคิดถึงอีจวงอยู่เลยตอนนี้กูโฟกัสกับปัจจุบัน หวายอาบน้ำด้วยกันไหม
นี่ชวน หรือท้าเหรอจ๊ะพี่ปักเป้า
โยมโยม รู้จักหมอผีชื่อปักเป้าไหม
รู้จักสิคะวันก่อนยังเห็นไปสาบานให้ฟ้าผ่าต่อหน้าศาลอยู่เลยค่ะว่าจะไม่นอกใจคนรัก
ให้ฟ้าผ่าเหรอเราผูกกรรมกันไว้เกิดมาชาตินี้โยมทำเวรทำกรรมอ่ะมันก็มาตกที่อาตมานี่ไงงั้นฟ้ามันจะผ่าขนาดนี้เหรอ
ชาติที่แล้วอ่ะหลวงพี่รับผมขนาดนั้นเลยเหรอ
สูสีขวัญเลียมทัดเทียมโรมิโอจูเลียตเลยโยม
โอ้โห โอ้โห
นี่
ว้าวสวยจังเลย
ไม่จริงหรอกปอพ่อสวยกว่าดอกไม้ตั้งเยอะ
ชี้ขนลุก
เหมือนไปแก้กรรม โอ้โห
หลวงพ่อครับที่ชาวบ้านก็พูดกันว่าพระจืดเป็นลูกพญานาคมันใช่เหรอครับ
หืม โอ้ โอ้โห
ไอ้จ้อยมึงกวนส้นตีนพี่กูป่ะ
ว่าซ่าน
โอ้โหพูดได้ด้วย
ไอ้เหี้ยพูดได้มึงลิงจริงปะเนี่ยจะเก่งไปแล้ว
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วยจะลองมวยดูไหมล่ะ
โอ้โหตอนก่อนจะเปิดดูเนี่ยไม่ได้คาดหวังความฮาอะไรเลยนะครับผมมาคาดหวังแค่เส้นเรื่องว่าเขาจะเล่าอะไรแต่พอดูตัวอย่างจบปุ๊บ โอ้โห ความฮามาเต็มแบบโอ้โหเต็มมากจริงๆครับผมสำหรับอาตมาฟ้าผ่า เรื่องนี้นี่แบบคือเหมือนเขาไม่คาดหวังอะไรแหละเขาคาดหวังแต่ความฮาอย่างเดียวครับเรื่องนี้เราก็จะรู้เส้นเรื่องมาบ้างแล้วว่าทำไมพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปถึงได้เกิดมีกรรมร่วมกันและต้องหนีเอาตัวรอดจากฟ้าผ่าที่ตัวพี่ป๊อปเนี่ยได้ไปบนเอาไว้ว่าถ้าเกิดผิดคำสัญญาหรือไปนอกใจใครเนี่ยขอให้ฟ้าผ่านอกจากที่จะต้องไปแก้กรรมแล้วเนี่ยต้องหนีเอาตัวรอดจากกระสืออีกโอ้โหมีกระสือเข้ามาด้วยนะครับผมไม่รู้เขาจะก่อกระแสจากแสงกระสือสองหรือเปล่า เขาก็เลยใส่มาในเรื่องและเท่านั้นยังไม่พอตัวพี่โอ๊ตในเรื่องโยงไปเป็นรูปพญานาคอีกก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะโยงเนื้อเรื่องมันยังไงครับแต่ที่แน่ๆตัวอย่างเขาปูมาแล้วว่าตัวพี่โอ๊ตเนี่ย เป็นรูปพญานาคโอ้โห คือกะเอาทุกเม็ดเลยนะครับกะเอามาใส่ยำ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 เข้าไปและเท่านั้นยังไม่พอตัวลิงน้องลิงเนี่ย ที่เป็นกลุ่มในแก๊งของอาไทยกั๊กเชียงตงแล้วก็พี่ต้นน่ะ ดันพูดได้อีกโอ้โหพูดได้ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะมาแบบมาแต่เสียงแต่ปากไม่ขยับอาจจะเป็นพูดนึกในใจแต่ท้ายอ้าวพูดได้เฉยโอ้โห โห เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องนักแสดงผมไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะพี่ๆเขาแต่ละคนนี่แบบอื้อหือ skill ความฮาดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีในเรื่องของบทนะครับว่าเขาจะเล่าเรื่องออกมาได้ดีแค่ไหนเรื่องแบทแมนแล้วก็อีเลมซี่เนี่ยเขาทำไว้ได้ดีเลยนะครับก็ต้องมาดูครับว่าอาตมาฟ้าผ่าผลงานล่าสุดของ Workpoint Entertainment ที เอ็ม บี Global Media และระลึก Production ที่ร่วมทุนสร้างกันเนี่ยจะตกคนดูให้มาดูหนังเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆ ผมไปดูแน่นอนเรื่องนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ หก เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ติดตามให้ดีนะครับผมอ๋อเรื่องนี้เขาฉายทั่วประเทศนะ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ไอ้จ้อย มึงกวนส้นตีนพี่กูป่ะ
ว่าซ่าน
ไอ้เหี้ยพูดได้มึงลิงจริงปะเนี่ย
จะเก่งไปแล้ว
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วยแต่ลองมวยดูไหมล่ะ
โอ้